สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวในเรื่องของ การซ่อมมีดนะครับ หลังจากทำการ ใส่ด้ามนะครับ ใส่ด้ามเสร็จแล้วนะครับใส่ด้ามเสร็จแล้วแล้วก็มีการ ปรับ แก้มนิดนึงนะครับเพื่อที่จะทำการรับคมแล้วก็ ทำคมใหม่นะครับเพราะว่ามีดโดนใช้งานมาหนักแล้วก็ในส่วนของคมเนี่ยขาดวิ่นบ้างนะครับ มีขาดวิ่นมีบุบมีหลายๆอย่างนะครับมีดสองเล่มนี้เป็นมีดตลาดนะครับ พอด้ามแตกแล้วก็ ไม่ได้มีการใช้งานต่อแล้วก็เอามา เปลี่ยนด้ามใหม่ครับด้ามเป็นด้ามไม้ไล่นะครับ ด้ามไม้ไล่ทำขึ้นแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆนะครับ ทำขึ้นแบบบ้านๆทีนี้เราก็มาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ เราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดของคมนะครับ ว่า เราได้ทำการซ่อมแซมแก้ไขอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนของคมนะครับ ในส่วนของคมเราก็ ยังยึดคมเดิมไว้นะครับ ยังยึดคมเดิมไว้ก็คือ เป็นมีดสำหรับท่านที่ใช้มีดด้านขวานะครับ มีดที่สำหรับท่านที่ใช้มีดด้านขวา นะครับ ถ้าด้านขวาก็ ฝั่งนี้ก็จะอุ้มๆหน่อยเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะอุ้มๆหน่อย ถ้าดูลักษณะด้านข้างนะครับอุ้มๆหน่อย ฝั่งนี้ก็จะอุ้มแต่ไม่เยอะนะครับแต่ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะเอาไม้บรรทัด มาทาบให้ดูนะครับ ฝั่ง ที่เรา ตั้งใจจะให้มีความค่อนข้างจะเรียบนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ก็คือ นูนนะครับนูนเหมือนกันนะครับแต่ไม่นูนมากนะครับแต่ไม่นูนมากในที่นี้หมายถึง ไม่นูนมากเท่าฝั่งนี้นะครับไม่นูนมากเท่าฝั่งนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูเราจะเห็นแสงตรงไม้บรรทัดเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะนูนมากนะครับ ฝั่งนี้จะนูนน้อยกว่านะครับ ฝั่งนี้จะนูนน้อยกว่าฝั่งนี้นูนน้อยกว่านี่คือสภาพของมีดคมซ้ายขวานะครับมีดเล่มนี้สำหรับท่านที่ใช้มีดด้วยมือขวานะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนพูดถึงนะครับ เพราะว่าคมเนี่ยมันเป็นคมที่ใช้กันตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าสมมุติว่า เราอยากให้มีดคมจัดกว่านี้นะครับ สมมติว่ามีดเล่มนี้เป็นมีดสำหรับท่านที่ใช้มือขวาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้มีดคมจัดๆนะครับ คมจัดๆแล้วก็เอาแก้มที่มีความนูนขนาดนี้ครับ มาไว้ฝั่งนี้ มาไว้ฝั่งนี้ เสร็จแล้ว แก้มฝั่งนี้ เราก็ลดความนูนมันลงอีกนะครับ ลดความนูนมันลงอีก มันจะทำให้มีดคมหวานขึ้นอีกนะครับ นี่คือลักษณะของการปรับนะครับการปรับแก้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังต้องอยู่ในเหตุผลเดิมนะครับก็คือฝั่งหนึ่งค่อนข้างจะเรียบฝั่งหนึ่ง นูนกว่านะครับ ฝั่งหนึ่งนูนกว่า นี่คือยังอยู่ในเหตุผลเดิมนะครับ ถามว่า ทำไมเราไม่ทำ ฝั่งเนี้ยให้มันตรงไปเลยเหมือนใบกบใบซิว หรือใบมีดคมเดียวในมีดญี่ปุ่นนะครับ ทำไมเราถึงต้องมี ส่วนโค้งหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า convex ตรงนี้นะครับ เราจะได้ใช้ ไอ้ตัว convex ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เราจะได้ใช้ตอนไหน นะครับถามว่าเราจะได้ใช้ตอนไหน มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำให้มันเป็น มีดคมตายไปเลยเนี่ยนะครับ คมตายไปเลยเหมือนคมญี่ปุ่นนะครับ คือฝั่งซ้ายก็ซ้ายแบบแบนฝั่งขวาก็ขวาแบบแบนนะครับ ซ้ายแบนขวาแบนนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือถ้าเวลาเราถากไม้ครับ ถ้าเวลาเราถากไม้ เราจะไม่สามารถ control มีดได้ นะครับ เพราะว่า อย่างชื่อเขาก็บอกว่าเป็นมีดคมตายนะครับ เราจะได้ใช้ตอนไหนนะครับ เราจะได้ใช้ตอนที่ เราถากไม้ เนื่องจากว่า สมัยก่อนนะครับ แม้แต่สมัยนี้ก็ตามนะครับ ก็ยังมีการใช้มีดเป็นเครื่องมือนะครับ ถ้าสมมุติเรามองแนวไม้บรรทัดเห็นไหมครับ ถ้าเรามองแนวไม้บรรทัดเราจะเห็นว่าไม้ตรงเนี้ย มีความโค้งนะครับ ทีนี้ ไอ้ตัว ฝั่งที่มันนูนกว่าเนี่ยครับ ฝั่งที่มันนูนกว่านะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่ง ด้านนอกของไม้ใช่ไหมครับ ด้านนอกของไม้ แล้วฝั่งที่มัน แบนกว่านะครับ ก็จะอยู่ด้านในของต้นไม้ กรณีที่ฟันไม้จากฝั่งขวาของคนที่ใช้มือขวานะครับ ทีนี้ถ้าเป็นลักษณะของการถากไม้นะครับ ลักษณะของการถากไม้ กรณีที่ไม้มันมีความโค้งอย่างเงี้ยนะครับ กรณีที่ไม้มีความโค้งอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถ ถากเป็นแนวนี้แนวเดียวได้นะครับ ก็คือ ถากลงแนวนี้แนวเดียว เราไม่สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับ ทำไมไม่สามารถทำได้ เพราะว่า เกณฑ์ไม้มันจะงอมาอย่างนี้นะครับ เกณฑ์ไม้งอมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในกรณีแรกที่ ใช้มีดการใช้ขวานถากก็คือ ในกรณีแรกก็คือ ต้องลองถากดูก่อนว่ามันสามารถถากไปในแนวเดียวกันได้ไหมนะครับ ทีนี้ ถ้าโดยธรรมชาติของเกณฑ์ไม้ที่มันเลี้ยวอย่างเงี้ย ถ้าเวลาเราฉีก เราวาดภาพตอนเราฉีก มันก็จะฉีกไปตามเกณฑ์ใช่ไหมครับ มันก็จะฉีกไปตามเกณฑ์ ทีนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตัวฝั่ง ที่มี convex เนี่ย ฝั่งที่มี convex ที่ค่อนข้างที่จะตรงเนี่ยนะครับ ฝั่งเนี้ย เวลาเราถากไปใช่ไหมครับ เวลาเราถากไป พอ เกณฑ์ไม้มันจะม้วนไปตามธรรมชาติของมันใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะมีพื้นที่ที่จะ งัดมีดออกมานะครับ โดยใช้แก้มส่วนที่ค่อนข้างเรียบนั่นแหละนะครับแทนที่เราจะทำให้มันเป็นแบนใช่ไหมครับเราก็ทำให้มันค่อนข้าง มีความโค้งนะครับ เราก็จะใช้ประโยชน์ของแก้มฝั่งที่ค่อนข้างนูนนิดๆนั่นแหละนะครับ เพื่อที่จะ งัดคมมีดออกมานะครับกรณีที่เราถากเข้าไปใช่ไหมครับเมื่อธรรมชาติของไม้เวลาถากไปแล้วมัน จะม้วนไปตามส่วนโค้งของเกณฑ์ไม้นะครับ เราก็ใช้ประโยชน์โดยการ งัดตัวนี้ขึ้นนิดหนึ่งโดยใช้แก้มของมันนั่นแหละนะครับ โดยใช้แก้มของมันเพื่อที่จะตัด ไอตัวเกณฑ์ไม้นะครับตัดที่ตัวเกณฑ์ไม้เดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดูนิดหนึ่งนะครับ อย่างในกรณีที่ สมมุติว่าผมจะถากไม้ชิ้นนี้นะครับ สมมติว่าผมจะถากไม้ชิ้นนี้ เราจะเห็นว่า ไม้ชิ้นเนี่ยมันโดนตัดเสี้ยนมานะครับโดนตัดเสี้ยนคือโดนตัดในส่วนของเสี้ยนเนี่ย ในแนวโค้งมานะครับถ้าสมมติเราสังเกตรอยปะนะครับเราจะเห็น ว่าถ้าเวลาสมมติว่าผมผ่าไม้ชิ้นเนี่ยนะครับ สมมติผมผ่าไม้ชิ้นนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม้มันก็จะฉีกมาตามรอยปะนี่ครับ ฉีกมาตามรอยปะซึ่งเหมือนกันกรณีถ้าสมมติว่ากรณีที่เราถากนะครับสมมติว่าผมจะถากมาแนวนี้นะครับ สมมติผมจะถากมาแนวนี้นะครับ การถากมันก็ใกล้เคียงกับการฉีกนะครับก็คือถ้าเราไม่บังคับมันเนี่ยมันก็จะไปตาม วงปีนะครับก็คือไปตามเส้นนะครับไปตามเส้นทีนี้ผมก็จะไม่ได้รูปทรงที่ต้องการนะครับ ผมทำไงถึงจะให้ได้รูปทรงที่ต้องการผมก็ต้องพอ ถากจากตักตรงนี้มานะครับก็ตามเส้นมาก็เป็นปกตินะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยครับ ผมจะต้องงัดคมมีดออกนิดหนึ่งนะครับ ผมต้องงัดคมมีดออกนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าผมไม่งัดคมมีดออกเนี่ยมันจะฉีกมาตามนี้เพราะว่าผมต้องการไม้ที่มัน เป็นแนวตรงมาอย่างนี้นะครับเป็นแนวตรงมาอย่างนี้นะครับทีนี้ไอ้ตัวแก้มตัวนี้ครับ ตัวแก้มที่มีอยู่นิดนึงนะครับ ตัวแก้มที่มีอยู่นิดนึงก็คือฝั่งนี้นะครับตัวแก้มที่มีอยู่นิดนึงคือมีความนูนนิดนึงเนี่ย มันจะสามารถมีพื้นที่สำหรับให้ผมได้งัด ไอ้ตัวหน้าคมเนี่ยออกจากไม้นะครับเพื่อ ที่จะตัดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะตัดมวลไม้ตรงนี้โดยที่ตัดลักษณะของตัดเฉือนวงตัดเฉือนไอ้เส้นวงปีมันเนี่ยออกไปนะครับโดยที่ไม่ให้ไม้ฉีกมานะครับตัวนี้มันจะสามารถทำได้ในระดับหนึ่งนะครับทำได้ในระดับหนึ่ง ก็จะเหมือนคล้ายๆกับกรณีที่เราถากไม้พวกไม้ที่มัน ที่ภาษาบ้านเราเรียกไม้ ลายเสือนะครับพวกไม้ลายเสือมันจะมีเกณฑ์ไม้ที่ค่อนข้าง สับกันไปสับกันมานะครับทีนี้การที่เราจะตัดให้มัน ตัดในลักษณะของเกณฑ์ไม้ที่มันสับกันไปสับกันมาไม่ให้มัน ไม่ให้มันมีลักษณะของรอยแหว่งรอยบุ๋มเนี่ยนะครับเราจะต้องงัดคมมีดขึ้นนิดนึงนะครับเราต้องงัดคมมีดขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นไอ้แก้มตัวนั้นอ่ะมันเลยมีประโยชน์ตรงนี้นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมไหนๆก็ทำ ข้างหนึ่งเรียบข้างหนึ่งนูนนะครับก็คือข้างเรียบทำไมไม่ทำเรียบไปเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าถ้าสมมุติว่าเราทำตรงไปเลยเหมือนในมีดญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นมีดคมตายและมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับ กรณีนั้นมันจะใช้ได้ดีสำหรับงานถากที่เป็นเกณฑ์ไม้ที่ตรงๆเท่านั้นนะครับ เกณฑ์ไม้ที่ตรงๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของ พวกเกณฑ์ไม้ตรงก็จะมี พวกไม้สนนะครับไม้สนที่ผ่ามานะครับพวกไม้สนที่ผ่ามาแล้วก็มามีไม้ไม่กี่ชนิดนะครับมีไม้ไม่กี่ชนิดที่สามารถทำได้ลักษณะนั้นแล้วก็เราจะเห็นในลักษณะของการใช้มีดคมเดียวเนี่ย ในงานเหลาไม้ไผ่พวกงานจักตอกนะครับเพราะว่า เส้นระนาบของ ไม้ไผ่เนี่ยมันจะเป็นแนวเดียวนะครับมันจะเป็นแนวเดียวแต่ถ้าสมมติว่าพอเรามาเป็นงานถากปุ๊บเนี่ยนะครับ พอมันเป็นงานถากปุ๊บเนี่ย เราต้องมีพื้นที่สำหรับที่จะเอียงคมมีดออกจาก เนื้อไม้ในกรณีที่ไม้จะฉีกเข้าในนะครับในกรณีที่ไม้จะฉีกเข้าในเดี๋ยวผมจะหา ตัวอย่างไอ้เจ้าตัว ไม้ลายเสือให้ดูนะครับว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าที่เขาเรียกว่าไม้ลายเสือนั้นเป็นยังไงนะครับ สำหรับไม้ลายเสือนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอาจจะมี ลายที่จัดกว่านี้ ก็มีนะครับ อันนี้แค่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เหตุที่มันเกิดลวดลายลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเกิดจากการบิดเบี้ยวของเกณฑ์ไม้นะครับ เกิดจากการบิดเบี้ยวของเกณฑ์ไม้ ถ้าเราสังเกตลายตรงนี้นะครับ สังเกตลายตรงนี้มันจะค่อนข้างจะตรงมานะครับ พออยู่ๆนะครับอันนี้คือเราจะมองเห็นในส่วนของร่องนะครับถ้าดูชัดๆเราจะเห็นในส่วนของร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำเวลาพืชที่มันดูดน้ำนะครับ เห็นร่องลักษณะแนวนอนนะครับ พอไหลมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจะเห็นเป็นลักษณะรูเลยนะครับ พอตรงนี้ปุ๊บเป็นลักษณะรูเลยรูน้ำเลยนะครับจากเป็นด้านข้างของรูอันนี้เป็นเกือบจะด้านตัดรอยตัดของรูเลยนะครับทีนี้สาเหตุที่มันเกิดลักษณะนี้มันเกิดจากการบิดตัวของเกณฑ์ไม้นะครับ เกิดจากการบิดตัวทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นรอยลักษณะนี้ถ้าเราเล่าถึงความเป็นจริงเห็นไหมครับ การแตกนะครับ การแตกของมันก็จะแตกในลักษณะแนวนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า ตรงเนี้ยนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ย เกณฑ์ไม้มันสวนกันไปอย่างนี้เห็นไหมครับ นะครับเกณฑ์ไม้มันสวนกันไปอย่างนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็สวนมาเป็นแนวตั้งเลยนะครับ สวนมาเป็นแนวตั้งขณะนี้ตรงนี้ทีนี้ตรงนี้เป็นแนวนอนเห็นไหมครับมันจะฉีกได้เห็นไหมครับตัวนี้เกณฑ์แนวนอนมันก็จะฉีกได้แต่เกณฑ์แนวตั้งมันก็จะฉีกยากหน่อยถ้าเกณฑ์แนวตั้งมันก็จะฉีกตามด้านข้างนะครับ ฉีกตามเกณฑ์ด้านข้างนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเขาจะโตมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็โดนกดขึ้นไปอย่างนี้นะครับทีนี้กรณีที่เราถากอย่างเงี้ยครับ กรณีที่เราถากมาอย่างเงี้ยนะครับเราจะต้องได้ใช้ เราจะต้องได้ใช้เจ้าตัวแก้มที่มันนูนๆนั่นแหละเพื่อบิดไม้ออกนะครับ เพื่อบิดไม้แทนที่มันจะขาด ทั้งหัวครับ บิดมันออกนี่ครับอย่างลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ โดยธรรมชาติของมันก็จะโตตาม หลักๆก็เป็นกิ่งนะครับหลักๆก็เป็นรอยกิ่งตอนที่เขาเล็กๆนั่นแหละนะครับตอนที่เขาแตกกิ่งหลังจากแตกกิ่งพอเขาสูงขึ้นไปเขาจะสลัดกิ่งข้างทิ้งนะครับแล้วตาก็จะค่อยๆโดนกลบนะครับ ทีนี้กรณีที่เราใช้มีดถากตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะลองถากให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือรอยถากนะครับ ตะกี้มันเป็นแหลมๆใช่ไหมครับตรงนี้ผมจะถากให้มันเป็นแนวตรงนะครับพอถากเป็นแนวตรงปุ๊บนะครับถ้ามีดคมตายนะครับตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับก็คือจุดนี้ถ้ามีดคมตายเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะหักคมมีดขึ้นเพื่อที่จะ ตัดเฉือน ด้านตัดของตานี้ได้นะครับก็คือตานี้นะครับ ก็คือตานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวนูนๆเมื่อกี้เนี่ยมันเลยมีประโยชน์ลักษณะอย่างนี้นะครับมันมีลักษณะอย่างนี้ก็คือประโยชน์มันถ้าสมมติว่าเป็นมีดคมตายเนี่ยนะครับ มันจะเลี้ยวออกตัดเฉือนหน้าตัดไม่ได้มันจะเลี้ยวเข้ามาข้างในนะครับ มันจะเลี้ยวเข้ามาข้างในเพราะว่า เราไม่มีพื้นที่ที่จะงัดคมมีดออกนะครับ งัดคมมีดออกจากแนวเส้นนะครับ เราไม่มีพื้นที่ที่งัดเพราะฉะนั้นฝั่งเนี้ยก็เลยต้องมีแก้มอยู่นิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็เลยต้องมีแก้มอยู่ซึ่งเป็นส่วนที่มีความสำคัญ ไม่น้อยไปกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยจะต้องมี ในส่วนของที่มีแก้มนูนนิดๆนะครับอย่างสมมติเล่มนี้เป็นซ้ายใช่ไหมครับ ก็ยังมีนูนนิดๆนะครับ เห็นไหมครับก็ยังมีนูนนิดๆผมทำเล่มนี้มาให้มันบางนะครับให้มันบางคมบางพอคมบางปุ๊บ ในส่วนนี้ก็ยังไม่ทิ้งในส่วนของแก้มนูนนะครับก็ยังมีนิดๆนะครับ ก็ยังมีนิดๆอยู่ขนาดนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีเยอะใช่ไหมครับฝั่งนี้มีเยอะ ความนูนมีเยอะฝั่งนี้นะครับแต่ฝั่งนี้มีความนูนไม่เยอะ ฝั่งนี้ก็ต้องไม่ทิ้งความนูนนะครับฝั่งนี้ก็ต้องไม่ทิ้งความนูนนี่คือลักษณะของคมแบบโบราณนะครับ คมแบบโบราณที่ไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ ไม่มีใครพูดถึงแต่มีการใช้กันอยู่นะครับมีการใช้กันอยู่ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ คมแบบโบราณจึงถูกสร้างมาลักษณะอย่างนี้นะครับ จึงถูกสร้างมาลักษณะนี้ก็คือจะไม่เป็นคมแบนเรียบนะครับ จะไม่เป็นคมแบนเรียบ เวลาที่มีดหมดคมนะครับเวลาที่มีดหมดคม คนโบราณจะเรียกว่ามีดก้นแตง นะครับ มีดก้นแตงคมมีดเป็นลักษณะของเหมือนก้นแตงกวานะครับก้นแตงกวาก็คือเวลาถ้าสมมติเวลาสำหรับ บางคนที่ไม่ได้ใช้ในงานละเอียดนะครับเวลาลับมีดก็จะลับเฉพาะในชายคมนะครับชายคมด้านล่างทีนี้พอกระดกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นลักษณะของ มนก้นแตงนะครับลักษณะของมีดมนก้นแตงนี่คือที่มานะครับทีนี้เวลาคนเฒ่าคนแก่ สร้างสันฐานใบมีดนะครับก็จะบอกว่า ในส่วนของ จากตรงนี้ขึ้นมานะครับให้เป็นลักษณะความโค้งนูนเหมือนแตงกวานะครับเหมือนแตงกวาลูกเล็กๆครับแตงกวาลูกเล็กๆพอเรามาตัดหัวทิ้งตัดท้ายทิ้งนะครับเราจะได้ส่วนโค้งของสันฐานในส่วนนี้นะครับสันฐานในส่วนนี้ก็คือก่อนที่มาถึงคมนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าพอมาถึงคม นะครับพอมาถึงคมลักษณะความโค้งมันจะโค้งกว่า แตงกวานะครับเขาก็จะเอามะม่วงมาเปรียบเทียบนะครับ มะม่วงสมัยก่อนนะครับจะไม่มีเหมือนทุกวันนี้นะครับจะเป็นมะม่วงพื้นบ้านนะครับเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นบ้านทีนี้มันจะมีอยู่ลักษณะ มะม่วง พันธุ์สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่บางที่เรียกว่ามะม่วงบ้านนะครับ ก็ถ้าสมมติในทางบางท้องที่เวลาสุกเขาจะเอามาตัดหัวแล้วก็ เวลาสุกเอามาตัดหัวบีบเม็ดออกแล้วก็เอาข้าวเหนียวยัดนะครับเอาข้าวเหนียวยัดเสร็จแล้วก็ ทำการ คลุกคลุกคลุกบีบให้เข้ากันแล้วก็กินนะครับคือมะม่วงตัวนั้นนะครับทีนี้คนโบราณก็จะเอาลักษณะของสันฐานของมะม่วงเนี่ยเวลาตัดหัวตัดท้ายเหมือนกันนะครับตัดหัวตัดท้ายเหมือนกันก็จะมาได้ในส่วนของ หน้าคม หน้าคมก็คือแก้มตัวก่อนจะมาหาคมนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการลับมีดแบบโบราณเนี่ย ท่านจึงได้เปรียบเทียบว่า ในส่วนของพื้นที่จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้ให้รับเหมือนอารมณ์เหมือนปอกเปลือกแตงกวานะครับก็คือ มันจะมีลักษณะของความถ้าเวลาสังเกตเวลาเราปอกเปลือกแตงกวาลูกเล็กๆตัดหัวตัดท้ายออกครับ เราจะมีลักษณะของการโค้งนะครับลักษณะของการโค้งไม่ใช่ปอกไปตรงๆนะครับมีส่วนของความโค้งด้วยนะครับในส่วนความโค้งก็คือส่วนความโค้งตรงนี้แหละแต่ลักษณะของการรับจะรับเป็นในแนวยาวก็คือแล้วทีนี้ก็ใช้ลักษณะของการบิดข้อนะครับใช้ลักษณะของการบิดข้อแต่อารมณ์เหมือนประมาณว่าพื้นที่ส่วนโค้งตรงเนี้ยให้เหมือนเปลือกแตงกวานะครับให้เหมือนเปลือกแตงกวาเสร็จแล้วต่อจากนั้นก็เหมือนเปลือกมะม่วงนะครับพอเปลือกมะม่วงก็จะโค้งลงมาหาหน้าคมนะครับเสร็จแล้วสุดท้ายในส่วนของหน้าคมก็จะอารมณ์เหมือนรับเวลาที่เราโกนหนวดเวลาที่เราใช้มีดโกนนะครับโกนหนวดกันคิ้วนะครับ ด้วยความสามารถพิเศษของมันนะครับที่มันสามารถจิกได้ แม้แต่ในความ เอียงลาดที่ไม่มากนะครับ เอียงลาดที่ไม่มากใช่ไหมครับ แค่นี้ก็จิกได้ละครับแค่นี้ก็จิกได้ละนะครับ แค่นี้ก็จิกได้ละนะครับเพราะฉะนั้น ความได้เปรียบของหน้าคมที่จิก ได้ง่ายนะครับพอจิกได้ง่ายปุ๊บ ทีนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องความหนานะครับนี่คือความได้เปรียบนะครับไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องแก้มหนานะครับ เราเอาทำยังไงก็ได้ให้คมจิกนะครับพอคมจิกปุ๊บในส่วนแก้มเนี่ย จะเป็นตัวระเบิดนะครับจะเป็นตัวระเบิดไม้นะครับจะเป็นตัวระเบิดไม้ไม่ให้ไม้หนีบมีดนะครับเวลาฟันลงไปปุ๊บจะสามารถดึงมีดได้ง่ายนะครับเพราะเวลาฟันลงไปปุ๊บเนี่ยหัวไม้ฝั่งที่โดนระเบิดนี่จะแตกนะครับฝั่งที่โดนระเบิดจะแตกเสร็จแล้วมันก็จะลดการหนีบของมีดเพราะฉะนั้นมันจะทำให้การฟันเนี่ยเร็วนะครับทำการให้ฟันเร็วไม่เสียแรงไม่กินแรงไม่เสียเวลานะครับและลักษณะของการควบคุมทิศทางไม้กรณีที่ตัดไม้ไผ่ ตัดบนที่สูงกรณีที่ต้องฟังซ้ำในเวลาฉับพลัน มันก็จะใช้ได้ดีในลักษณะของคมนี้นะครับ นี่จึงเป็นที่มาของ คำว่ามีดกินไม้นะครับมีดกินไม้คมทำงานเองนะครับคมทำงานเองก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอามีดสมัยใหม่ไปให้คนแก่คนเฒ่าใช้ คนเฒ่าคนแก่จะบอกว่า มีดไม่สู้ไม้ นะครับ มีดไม่สู้ไม้ หมายถึง มันไม่เกาะในลักษณะอย่างนี้เลยนะครับก็คือมันไม่สู้นะครับ พอเราต้องตั้งมันขึ้นมันถึงจะเกาะนะครับตั้งมันขึ้นมันถึงจะเกาะแต่พอล้มลงเนี่ยมันไม่เกาะนะครับ ในส่วนของตัวนี้แหละครับที่คนเฒ่าคนแก่บอกว่ามีดไม่สู้ไม้นะครับ ในกรณีถากนะครับถ้าสมมติผมจะถากให้มันตรงๆนะครับตรงๆไปตามแนวเส้นนะครับ ไปตามแนวเส้นผมก็ต้องหักองศาของคมมีดให้ไปตามแนวเส้นนะครับทีนี้ ถ้าสมมติว่าหักไปตามองศาของแนวเส้นแล้วมันไม่กินนะครับมันไม่กินเราก็ต้องหักเข้านะครับพอหักเข้าปุ๊บ รอยถากมันก็ไม่หนีไปตามมันก็หนีจากเส้นไปนะครับมันก็หนีไปจากเส้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุว่าทำไมคนเฒ่าคนแก่ถึงบอกว่า มีดคมสมัยใหม่เนี่ย มันไม่สู้ไม้นะครับ มันไม่สู้ไม้เพราะว่ากรณีอย่างนี้นะครับกรณีอย่างนี้ที่บอกว่ามันไม่สู้ไม้นะครับก็คือถ้าสมมุติว่าในกรณีงานไม้ไผ่เนี่ยครับ เราก็ต้องเหลาอย่างนี้เลยนะครับ กรณีที่เราอยากได้บางเส้นบางๆไปถึงเชื้อไฟแล้วก็เหลาอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราไล่ดูใน YouTube ต่างชาติหลายๆคลิปเวลา กรณีที่เขาใช้ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่มีนะครับจะไม่มีเลยกรณีลักษณะนี้คือกรณีที่ เอากดคมมีดนะครับกดคมมีดแล้วก็ กดคมมีดแล้วก็ลากไปนะครับโดยที่ไม่คมมีดไม่ออกจาก คมมีดไม่ออกจากไม้นะครับ เหลาลักษณะเนี้ยจะไม่มีนะครับท่านที่ผมไล่ดูจะไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีดคมลักษณะอย่างนั้นมันทำงานลักษณะนี้ไม่ได้นะครับ ทำงานไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เพราะด้วยสภาพของหน้าคมนะครับ เพราะด้วยสภาพของหน้าคมลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่กินนะครับ มันไม่กิน เพราะว่าคมลักษณะเนี้ย หน้าคมมันยังไม่ถึงนะครับ เพราะ องศาของใบมีดที่มันล้มเกินไป ต้องตั้งองศามีดขึ้นนะครับ พอตั้งองศาขึ้นถึงจะเริ่มกินนะครับ พอตั้งองศาขึ้นถึงจะเริ่มกิน แต่พอเริ่มกินปุ๊บปัญหาที่ตามมาอีกก็คือ มันไม่สามารถ control ให้มันบางๆได้นะครับ ไม่สามารถ control ให้มันบางๆได้ ในบางคลิปเวลาที่เขาจะทำเชื้อเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยจะมีการตั้งขึ้นแล้วก็เอาหน้าอกกดนะครับ ตั้งขึ้นกับ ที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งกับพื้นกับหินกับไม้นะครับ แล้วก็เอาหน้าอกกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ จับด้วยสองมือนะครับ จับด้วยสองมือเพื่อที่จะทำลักษณะของเชื้อไฟอย่างนี้นะครับ จับด้วยสองมือ เพราะว่าด้วย ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะเงี้ย องศาคมเขาไม่ถึงนะครับ องศาคมเขาไม่ถึง แล้วทีนี้พอตั้งขึ้น ปุ๊บถ้าเราในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เราในลักษณะหนึ่งมัน control มีดไม่ได้ เพราะว่ามีดมันจะวิ่งเข้าหาด้านในไม้อย่างเดียวนะครับ ทีนี้พอมัน control มีดไม่ได้ปุ๊บเขาก็ต้องใช้วิธีเอาหน้าอกกดท่อนไม้ไว้นะครับ แล้วก็ จับตัวนี้ด้วยสองมือนะครับ เพื่อที่จะบังคับให้มันได้เสี้ยนเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะบังคับมันได้เสี้ยนเล็กๆอย่างนี้ และทีนี้ มันสามารถที่จะจับตรงนี้ใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวไปบาด ในส่วนของคมตรงนี้มีคมไหมนะครับ ตรงนี้มีคมไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่ามันมีคมไหมนะครับ ที่จับได้เพราะว่า ตรงโคนมันไม่มีคมหรือเปล่านะครับ นี่คือในส่วนของตรงนี้ นี่คือในส่วนของตรงนี้ นะครับ ถ้าเราดูจาก บนมีดทั้งหมดนะครับถ้าผมจะใช้ตรงนี้ในการตัดนะครับ นะครับ นี่คือผมใช้ตรงนี้เป็นตัวตัดนะครับ แล้วคมก็จะคมยาวมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เช็คคมให้ดูว่ามันคมยาวถึงไหนนะครับ ครับ คมจนสุดปลายนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเป็นคมลักษณะเนี้ย เรา